งั้นต้องรีบเข้าชาร์จแล้ว ต้องรีบดูที่ทันไหม โอ้ เหมือนจะไม่ทันซะแล้ว โอ้ ประตูปิดจนได้ มาเฮ้ย ถึงเวลาตายของแล้วไททันทีวีแมน
เอาคืนไป ดีนะ
ย่า
เฮ้ยเอาพลังของแกมาให้ฉัน
เอ๋อะไรอีกอะ
เราจะถอดหัวไปจัดการแกซะแล้วเอาคืนไป
ย่า ถึงเวลาจริงฆ่ามันทิ้งแล้ว
ไม่ได้ผลหรอกเอาสิส่วนที่หัวข้าไปยิงอีก นั่นอะไร
ถึงเวลาตาย
กระตายซะ
ย่า
เจอลำแสงแดงซะ
ย่า ย่า อา
เรียบร้อยสักที หัวที่ก็ด้วยดีนะ
อืม ได้เวลาสิงแล้ว ย่า
ไม่ได้ผลหรอก น้ำมันมันปิดเราก็ไม่ลำไม่และสปีกมาจับมันไว้แน่น
โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวจับให้ ไม่จะมาจับฉันปล่อยฉันเนี่ยอ่ะอ่ะฉันจะรอสู้กับแกอยู่
จะสู้เหรอเอาพลังว่ามือฉันไปซะ ดีนะ
อ้า
ดีนะ
อ้า ไม่แล้วเหี้ยแล้วฉันต้องหนีแล้ว
ไม่ได้คิดดี
อ้า เฮ้ยเยี่ยมมากเฮ้ยทำดีมากให้ดีแมนใช่ทำได้ดีมาก
ไม่เป็นไรฉันจะดีด้วยเสมอขอบคุณ
ชม ทิ้งเวลาตายแล้ว
ลงไปนอนซะ
ย่า ลาจีวีแมน พาฉันเข้าไปในหานหน่อยได้ไหม พาว่าผมผมผมเข้าไปที
พอจะทำไม่ได้ คุณมาลาแมนคุณต้องมาดูในช่องทีวีของผม